คาดคะเนนะว่าเผลอๆตะวันฉายอาจจะมีโอกาสได้ครองทั้ง 2 เข็มขัดทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งซึ่งหากเขาครองคิกบ็อกซิ่งด้วยเนี่ย ผมว่าถ้าเขาชนะซุปเปอร์บอนได้นะ ใครก็เอาจากเขาไปไม่ได้แล้ว ผมว่ายากมาก คนที่น่าลุ้นอ่ะคงมีแค่มารัตกริกอเรียน แต่ถ้าเกิด ONE แบบต้องการตีตลาดญี่ปุ่น หรือว่าอยากให้มันมีสีสันในรุ่นนั้นมากขึ้นอ่ะ ผมว่าวันหนึ่งอ่ะมันจะถึงจุดที่ตะวันฉายชนะจนแบบชนะจนทุกคนแบบรู้ว่า อ่ะประกบคู่แล้วเดี๋ยวชนะ ประกบคู่แล้วเดี๋ยวชนะ คือมันจะหาคนสูสียากเพราะเขาเก่งมากในตอนนี้ แต่ถ้าเอาอันโปะมาเนี่ยผมว่าตะวันฉายยุ่งแล้ว มีโอกาสนะที่ตะวันฉายอาจจะเสียเข็มขัดให้กับ RukiyaAnpo ถ้าเขามานะ แต่อันนี้ก็แค่จินตนาการ เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าไรซินป้อนตัวเจ๋งๆให้เขาสู้เยอะรวมถึงพอเขาไปท้าทายแรนกาเซียก็เกือบจะได้ต่อยกับกาเซีย ถึงแม้ตอนแรกมันก็จะมีการเลื่อนสุดท้ายไปไงมาไงไม่รู้ผมก็ไม่รู้วงในเหมือนกัน แต่ว่ารู้ว่าแรนกาเซียก็ไปติดคู่เตรียมที่จะต่อยกับโรเมโรไปแล้วนะครับ อันโปก็เที่ยวมาสู้กับซีน่าอยู่